มา ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ วันนี้พามาชมรถที่ร้านหน่อย แล้วก็บวกกับโปรโมชั่นตอนนี้ร้อนแรงมาก ร้อนเหมือนอากาศเลยนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้รถจอดหน้าร้านเพียบ แล้วเดี๋ยวมาดูกันหน่อยมาอัปเดตหน้าร้านกันหน่อยหลายคนบอกว่าผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดมาเลยสักพักใหญ่ๆนะครับ ไม่รู้หายไปไหน ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ ไม่ค่อยได้เข้าร้านนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ช่วงนี้อีเวนต์เยอะเหลือเกินนะครับ เลยก็ต้องหัดเข้าร้านซะบ้างนะครับ <laughs> มีคนแซวบ่อยนะครับ มาเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนที่เข้ามากันแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ผมเปิด intro เลยเดี๋ยวไปเปิดมุมไหนดี เริ่มเปิดมุมนี้ดีกว่า เปิดมุมนี้ดีกว่า แล้วอย่าบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ บอกได้เลยว่าออกรถ0 บาทนะ แล้วก็ ถูกใจคันไหนลดได้หนักมากทุกคันไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ มาขออนุญาตเปิด intro เลยแล้วกัน สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองสามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำ Bigbike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ร้านเรามี Facebook ค้นหาภาษาไทยว่าดีเจริญยนต์ และมี YouTube Channel dbigbike นะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ ปิด intro ด้วย 421 ท่านนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ พูดคุยกันมา สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คุณบิ๊กอ้อนะครับ เอ้ยถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับตัวอักษรมันเล็ก สวัสดีทันไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ คุณสุริยานะครับ บอกสวัสดีครับ FC จาก101ครับพี่ สวัสดีนะครับ คุณก๊อฟบอกว่าขอดูอัตราดาว R6 กับ ZX10R หน่อย ZX10R ตอนนี้รู้สึกจะ ไม่มีนะ แต่ ZX6 เอ้ยไม่ใช่ R6 ตอนนี้บอกได้เลยว่า ดาวต่ำมาก ดาวต่ำมาก เรียกว่าเกือบจะฟรีดาวน์เลยดีกว่า ใช้เอาเงินออกรถนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ เอาว่ามาดูรถตอนนี้มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คือสนใจคันไหนลองเข้ามาดูแล้วเดี๋ยวเรื่องราคา ทำหน้าแบบอยากได้มากเลยเดี๋ยวเซลล์จะมาเข้ามาขอราคา กับน้องชายผมให้นะครับ ผมไม่รู้ราคานะครับ <laughs> แต่น้องชายผมก็จะเป็นคนดูรู้ต้นทุนรู้อะไร ถ้าเกิดราคามันไปได้ช่องว่างมันมีลดได้ลดนะครับ บางคันลดทีหนึ่ง5-6 หมื่นบางคันลดเป็นแสนนะครับแม่พูดแล้วเหมือนขายของเลย มาดูกันหน่อย H2 ตอนนี้ไม่มีนะครับ R6 ตอนนี้มีเดี๋ยวพาไปชมนะนี้ เดินวนหน้าร้านให้ดูก่อน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อ๋อ RS 660นะไม่ได้ขายนะครับพอดีผมยืมรถโมโตเพกมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนชม เดี๋ยววันที่3เนี่ยได้ชมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวเต็มที่สนามช้าง แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ จะมีประมาณ 2 คลิปให้ชมนะครับ H2 ตอนนี้ไม่มี Hyper 821 ตอนนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ Hyper Monster 821 มี CBR 650 มี ราคานะครับก็อยู่ช่วงมันแสนหนึ่ง200,000นะครับเพราะว่ามีหลายคันมีอะไรก็อย่างที่บอกเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนกันอ๋อปิด intro ด้วย 666 ท่านโอ้โห666ตอง6นะครับเลขตองมันช่างสวยเหลือเกินสวัสดีคุณเดียวครับนะครับบอกดีครับ FC นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คุณชาลงบอก FC จากอุดรนะครับ คุณกูรัชตะนะครับบอกราคาดาวเริ่มต้น ราคาผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อยากบอกว่าผมคุยกับไฟแนนซ์ดีลพิเศษนะครับที่ชนิดที่ว่ามีที่ร้านดีเจริญยนต์เท่านั้นแม่เจ้าพูดแล้วขนลุกนะครับทำเป็นเล่นไป ตอนนี้อยากบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าช่วงอาทิตย์ที่แล้วใครเดินมาถามสอบถามรถที่ร้านนะครับจะบอกอุ้ยทำไมรถรุ่นนี้ใช้เงินออกรถเยอะจังรถรุ่นนั้นใช้เงินออกรถเยอะจังนะครับอันนั้นคืออาทิตย์ที่แล้วแต่อาทิตย์นี้บอกได้เลยว่ามีแคมเปญใหม่ที่แม่บางคัน เอาว่าเนี้ย959บางคันฟรีดาวน์นะครับ CBR 600ไอ้ CBR 1000 Double R ก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยนะครับแล้วก็ หลายๆรุ่นหรือว่าบางรุ่นอย่าง R6 เนี่ย แต่ก่อนใช้เงินออกรถค่อนข้างเยอะนะครับกรณีมือสองแต่ตอนนี้บอกเลยใช้เงินออกรถน้อยมากน้อยมากขนาดยังไม่มีส่วนลดยังน้อยเลยนะถ้าเจอส่วนลดเข้าไปนี่แทบจะเรียกว่าเกือบจะฟรีดาวน์เลยดีกว่าแม่พูดแล้วขนลุกอีกแล้วนะครับ R1M ตอนนี้ไม่มีนะครับแต่มีเป็น R1 ธรรมดา R1 ธรรมดามีนะครับก็ สนใจ R1 มีนะครับ คุณสไลวุฒนะครับบอก FC จากสารคามนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับมาพูดคุยกันหน่อยทันจนได้คุณ live สดครั้งแรกนะคุณกรีมเดย์ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอชม CBR 500R หน่อย CBR 500R อยู่ไหนวะและอย่างอุ้ยเสียงฝนตกละ อย่าง S 1000 นี่ S 1000 คันนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับทำเป็นเล่นไป S 1000 ก็ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ในที่นี้คือไม่มีจัดไฟแนนซ์ไม่มีอะไรด้วยนะ ที่ร้านเราไม่มีเก็บ ค่าจัดไฟแนนซ์นะครับบางคนบอกเอ้าค่าจัดไฟแนนซ์อีหยังวะทำไมต้องมีที่นี่เราไม่มีนะครับเราเอาง่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตามจริงเราไม่มีชาร์จเพิ่มนะครับไม่มีชาร์จเพิ่มจากไฟแนนซ์นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ถูกที่สุดนะครับโอ้โหเสียงฝนมาไลฟ์สดมากับฝนเลยถ้าเกิดเสียงฝนได้เสียงชัดเจนไหมครับตอนนี้เสียงมันฝนมันดังมากเลย ถ้าได้ยินไม่ชัดเจนบอกผมเดี๋ยวผมจะได้ตะโกนแข่งกับเสียงฝนนะครับขอบคุณคุณ ต่อต้นกล้องซิ่งนะครับส่งดาวให้50ดวงนะครับ น้อยนี้ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ครับบางคันฟรีดาวเลยครับแต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าถ้าเอาว่ารายได้สูงแล้วก็ภาระไม่มีดันฟรีดาวบางคันดันได้เกินด้วยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เกินด้วยก็อยู่ที่เครดิตลูกค้าละก็ว่าตามจริงนะครับเอาว่าอยากลองมาดูสนใจคันไหน อาจจะมีถ้าเกิด มีดาวหน่อยเดี๋ยวดูเรื่องส่วนลดเรามีส่วนลดให้อีกนะครับมา เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ฝนตกเลยผมตอนแรกเห็นแดดออกว่านึกว่าฝนไม่ตกนะครับปรากฏฝนมันตกเฉยเลยตอนนี้847ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสัก800ตอนนี้ไม่มีนะครับ R6 อยู่ประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับใช้เงินออกรถประมาณนิดนึง ถ้ามีส่วนลดให้ก็อาจจะฟรีดาวอาจจะมีค่าจ่ายออกรถนิดนึงอ่ะไม่เยอะนะครับไม่เยอะในกรณีของ Yamaha YZF R6 นะครับเสียงชัดเจนดีนะครับผมประมาทเลยเพราะว่าเสียงฝนเนี่ยฝนเพ่แบบฝนลงมาเลยนะครับลมเพ่ลมพัดเลยนะครับแหม มีรถมาใหม่ไหมก็ตอนนี้จอดหน้าร้านอยู่ประมาณ200น่าจะร่วม200คันได้นะครับประมาณ190กว่าคันไม่ถึง200 <laughs> ทำเป็นเล่นไป Speed Twin ตอนนี้ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติตระกูลซีรีส์ของ Triumph T100 บอกได้เลยว่า ออกรถ0 บาทออกรถ0 บาทนะครับ เครดิตลูกค้าถึงออกรถ0 บาทหรือว่าถ้าขาดนิดขาดหน่อยเรื่องส่วนลดเดี๋ยวมีให้อีกนะครับไม่ต้องห่วงคืออย่างที่บอกว่ามาดู รถนะครับ ถูกใจคันไหนบางคนบอกเรื่องราคาทำไมที่ราคาอย่างนั้นมันสูงไปนิดนึงนะเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาเอาว่ามาดูรถนะครับถูกใจคันไหนรถที่ชอบบอกคันนี้ชอบเหลือเกินบอกกับเซลล์นะเดี๋ยวเซลล์เขาจะเข้ามาสะกิดขอราคาพิเศษให้นะเพราะอย่างเงี้ย สังเกตว่า CBR ไม่ใช่อย่าง Z900 เนี่ยจอดกันเป็นบอยแบนด์อย่างเงี้ยครับราคาบางทีแต่ละคันมันไม่เท่ากันซื้อเข้าก็ไม่เท่ากันนะครับแต่โอเคถ้าช่องว่างมีลดได้ลดนะครับอย่างที่บอก ผมจะเป็นสไตล์ร้านผมมาตอนนี้ บางคนเขาจะแบบเป็นสไตล์บอก เอาราคาถูกเข้าล่อแต่ตอนนี้ผมเอาฟรีดาวเข้าล่ออยู่นะครับ <laughs> เป็นโปรพิเศษแต่เรื่องราคาผมไม่อยากให้เปิดแบบเขาเรียกว่า เอาว่ามาดูอะถูกใจนะครับเรื่องราคาคุยได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ได้ยินอยู่นะครับเสียงมันค่อนข้างใจนี่เลย ZX6 ก็มี ZX6 ก็มีนะอยู่แถวๆนี้มาเดี๋ยววน เอ้ยเมื่อกี้ผมบอกไม่มี ZX10 มีโอ้โหเป็นงูที่ฉกไปเรียบร้อยแล้วนะเพิ่งเห็นว่ามี ZX10R เลยนะครับดาฮาเล่ก็มี อาบิเลียคันนั้นไม่ได้ขายนะครับพอดีรถเอามาทำคอนเทนต์เฉยๆ พามาชมเดี๋ยวกล้องมันอาจจะวูบวาบนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้แสงในร้านแบบวูบวาบวูบวาบมาก ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวสว่าง ZX25R ตอนนี้ไม่มีนะครับดูกติเนี่ยอย่างเนี้ย จัดไป959นะครับ เครดิตดีออกรถ0 บาทและอีกเรื่องหนึ่งลืมพูดไปสามารถผ่อนได้60งวดด้วยสามารถผ่อนได้60งวดด้วยนะครับบางคนบอกว่าแต่ก่อน40งวดมันน้อยไปไอ้48งวดมันน้อยไปนิดนึงนะครับอยากผ่อนแบบ5ปีได้ไหมมีอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีนะครับแต่ตอนนี้มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่บอกว่าอยากผ่อนแบบ60งวดนะครับแต่เงื่อนไขคือรถต้องอายุไม่เกิน5ปีนะครับแต่ถ้าเกิดรถเกิน5ปีจะเหลือแค่48งวดนะครับหรือ4ปี เรื่องตารางดาวตารางผ่อนผมรบกวนติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีเรื่องการคำนวณดอกเบี้ยหลายๆอย่างที่มันไม่เท่ากันนะครับอาจจะลงได้ไม่ชัดเจนหรือว่าบอกผมอาจจะบอกไม่ได้มากแต่ที่แน่ๆตอนนี้ขอมาให้ได้รับสำหรับโปรฟรีดาวหรือโปรดาวต่ำหรือต่ำไม่พอเรื่องราคารถให้ได้นะครับแล้วก็จัดได้60งวดด้วย จัดได้60งวดด้วยนะครับ โอ้กล้องบูบามากอยากจะบอกว่า คนที่ดูย้อนหลังทาง YouTube อาจจะกล้องบูบามนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ Forza 350 ตอนนี้ไม่มีนะครับ Z800 ตอนนี้ไม่มีนะครับ S1000RR ตอนนี้ไม่มีนะครับ เขินจังเลยถามแต่รถที่ไม่มี BN 600i ก็ไม่มีนะครับ BN 600i ก็ไม่มี ZX25R ไม่มีนะครับ R15 เดี๋ยวมี R3 เข้ามานะเพิ่งเข้าซื้อเข้ามาอยู่เพิ่งซื้อเข้ามาอยู่อันนี้วนๆแบบให้ชมทั้งร้านเนี่ยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มาพูดคุยกันหน่อยไม่มีลมใช่ไหมครับเป็นห่วงหลังคาจริงๆ พายุไม่ต้องห่วงครับ เรื่องหลังคาถล่มเนี่ยเราก็รอดมาแล้ว <laughs> ถล่มอีกสักทีไม่เป็นไรหรอก <laughs> แม่ผมปากเสียงจริงๆผมไม่น่าพูดเลยมาขอดู Ducati นะมาผมเดินล่องลอยมาเดี๋ยวพาไปชมหน่อยนะครับ พาไปชมได้ยินเสียงเนาะเสียงตอนนี้ถนนมันดังมากเลยเพราะว่าฝนมันตกนะครับมันทำให้เสียง ปกติริมถนนใหญ่มันก็ดังอยู่แล้วแต่พอเจอเรื่องตัว เสียงถนนนี่โอ้โหดังเข้าไปใหญ่เลย Ducati ตอนนี้ก็มีพวกเนี่ย797นะครับ Ducati Monster 821 ดาวต่ำนะครับแล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยละแล้วก็หลายๆอย่างอ่ะอย่างที่บอกนะครับถ้ารถอายุไม่เกิน5ปีจัดได้60งวดด้วย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าชัดๆครับแบบนี้ <laughs> ผมนี่ตะโกนแข่งกับเสียงฝนเลยนะครับเสียงมันดังมากเลยตรงนี้เหมือนผมไม่ได้ยินแต่เสียงฝนไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับขอดู Ducati หน่อย Ducati คันไหนครับตอนนี้ Ducati ก็มีหมดนะครับเนี่ยอย่าง Panigale 959 ก็มีนะครับแล้วก็ซีรีส์ของ Monster ม้วนให้ดูหน่อยม้วนให้ดูนะครับนี่ซีรีส์ของ Monster ก็มีนะครับ นี่ Monster MT-09 ก็มีนะครับเดี๋ยวจอดอยู่แถวนั้นรถช่วงนี้รถมันเข้ามาแน่นมากอ่ะเดี๋ยว หาไม่เจอนะครับนี่อย่าง GSX S 7 ครึ่งก็มีนะครับ 200,000 นิดๆ 200,000 นิดๆนะครับ 200,000 นิดๆราคา821ก็อยู่ช่วงประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับแต่ราคาไม่เท่ากันนะครับดูราคาหน้าเว็บได้เหมือนเดิมนะครับ Street Triple Speed Street Triple คุณว่ามีนะเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านนะหาจำไม่ได้อยู่เดี๋ยวถ้าเดินผ่านจะพาไปชมอีกที TRK 502 ตอนนี้ก็มีมาพาไปชมหน่อย TRK 502 อยู่บริเวณนี้นะครับรถแสนกว่าบาท CB CBR CBR 1000 CB 1000 R มีทุกตัวนะครับมีทุกตัว นี่ TRK อยู่บริเวณนี้นะครับ TRK 502 ราคาอยู่ช่วงประมาณแสนกว่าบาท สำหรับคนที่บอกว่าอยากได้รถ touring นะครับ touring แสนกว่าบาทนะครับ เสียงเบาใช่ไหมครับเพราะว่าเสียงฝนตอนนี้มันดังมากเลย มันดังจริงๆแล้วผมพยายามตะโกนแล้วนะถ้าไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วย Aerox 155 ไม่มีนะครับแต่ในคลิปรีวิวมีเร็วๆนี้นะครับ มี FC จากสปป.ลาวด้วยนะครับขอบมากเลยนะครับ Ninja 400 มีนะครับประมาณแสนกว่าบาท อันนี้นี่ไงนะ Speed Triple Speed Triple เดี๋ยวพาไปชมอยู่บริเวณนี้นะครับ R6 ติดจองแล้วเหมือนเพิ่งมีเข้ามาใหม่นะครับเนี่ยมีจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง Speed Triple ไอ้ Street Triple นะครับ ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับ 315,000 บาทเดี๋ยวซื้อจริงมีส่วนลดพิเศษให้อีกเพียบเลยนะครับแล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าดาวต่ำด้วยดาวต่ำด้วยนะครับ แล้วก็ R15 R15 ไม่มีนะครับ ZX10 มีนี่ Speed Triple ตอนนี้มี2คันนะครับราคาก็อยู่ช่วงประมาณ 300,000 นิดๆนะครับเดี๋ยวมีโปรโมชั่นมีอะไรอาจจะเหลือ2ปลายๆก็ว่าได้ทำเป็นเล่นไป แล้วก็นี่ R6 นะครับนี่เมื่อกี้มีคนถามถึง บอกได้เลยว่าใช้เงินออกรถน้อยมากเลยสำหรับคนที่หา R6 นะครับ 48 มี 48 มีนะครับ ZX10 เดี๋ยวพาไปชมหน่อย นี่แล้วคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ GSX R 1000โอ้โหคันนี้แบบแต่งสุดตีนแบบเต็มระบบมากๆดูนี่ซะก่อนมี winglet ด้วยทำเป็นเล่นไป มี winglet ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดไม่ได้บอกนะครับท่อ Akrapovic สายถักมาเต็มนะครับบอกได้เลยว่าซูซูกิค่ายคนบ้าเห็นแล้วเดือดดีจริงๆ 500,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ราคาหน้าร้านยังไม่มีส่วนลดนะครับสำหรับ GSX S ไอ GSX R 1000แล้วก็นี่ ที่มันบอกนะครับบางคนบอกว่าอยากขับตัวพันนะครับ อยากได้ฟรีดาวน์จัดไปจัดไปอย่าให้เสียนะครับคันนี้ออกรถ0บาท0บาทนะครับกับ CBR 1000 Double R นะครับอันนี้โฉมก่อนปัจจุบันนะครับโฉมปัจจุบันจะกลายเป็น Double R R แล้วตอนนี้ตัวนี้เป็น Double R yeah สวัสดีครับพี่เบนซ์ภาคใต้ตับแตกเลยครับโอ้โหตอนนี้กรุงเทพเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมก็ยังเขาเรียกว่าอะไรหน้าเมือกกับการความอากาศที่มันร้อนนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกนะ ปรับตัวไม่ทันเหมือนกันบางทีก็รู้สึกร้อนๆหนาวๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้เป็นนะครับผมยังรอดมาได้อยู่มาพามาชมนี่ ZX10R นะครับ 400,000 กว่าบาทเย้ เดี๋ยวซื้อจริงมีส่วนลดมีอะไรให้อีกนะครับสำหรับ ZX10R นี่บอกนะครับเรื่องราคาดูไป มาดูรถก่อนถูกใจนะครับเพราะว่าร้านเราค่อนข้างจะเลือกมีเขาเรียกว่าเรื่องมากในการเลือกรถนะครับถ้าเกิดเราก็มีรับประกันหลังการขายให้แล้วลองมาดูถ้าเกิดรู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึงเรื่องราคาเดี๋ยวมีส่วนลดให้มีอะไรให้นะครับลดได้ไม่ใช่ปัญหาว่าเรื่องราคาคุยได้นะครับ คุยได้นะครับ หรือว่าคนที่สนใจนะครับอยากจะเอารถมาขายร้านเราก็ขายได้นะครับวันก่อนไปทำคอนเทนต์กับพี่สตาร์หลายคนบอกว่าแม่พี่ตีราคา R6 70,000 กว่าบาทจริงเหรอถ้าตีจบก็คงขายเขาคงขายลุงมึง <laughs> อันนั้นทำคอนเทนต์กันเฉยๆนะครับก็สนุกสนุกกันโบทเขามาชวนเขาอยากมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลยมาทำคอนเทนต์กันนะครับก็ feedback ดีมากเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวไว้ทำคอนเทนต์อย่างนั้นอีกดีกว่า <laughs> ตลกดีดูแล้วก็ฮาตัวเองดีนะครับแม่ สวัสดีครับทางไลฟ์สด ติดตามพี่มาตั้งแต่ม.6 ตอนนี้ปี 3เพิ่งทันไลฟ์สดโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ ZX6 ZX6 เหมือนจะมีนะเมื่อกี้จอดอยู่ไหนวะมันมีอยู่คันหนึ่งนะ เมื่อกี้มีคนถาม H2 นะครับ H2 มีมันเป็น H2 SX ได้ไหม <laughs> ไม่ได้ S2 ธรรมดานะครับฝนตกแล้วครับพายุเลยครับตรงนี้ <laughs> งงจริงๆเมื่อกี้ยังแดดจ้าอยู่เลยนะครับ Scrambler 1,100มีนะครับ 300,000 กว่าบาทมาเดี๋ยวพาไปชมหน่อยเดี๋ยวพาไปชมนะครับแต่ Scrambler 1,100 ADV 7 ครึ่งมี X ADV 7 ครึ่งมีนะครับตอนนี้ automatic ก็มี พวกตระกูล Forza แล้วก็ T-Max มีนะครับ NMAX XMAX ก็เพิ่งเข้ามาก็ไปแล้วนะครับ XMAX นี่มาไปอย่างรวดเร็วนะครับ Scrambler 800 Scrambler 1,100มี Scrambler 1,100 ก็ 300,000 นิดๆบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ขี่โคตรดีแล้วก็โคตรน่าขับนะครับใครหาอยู่ลองมาดูได้ CB CBR 6 แต่ 650F ตอนนี้เหมือนไม่ค่อยมีผมจะมีเป็นซีรีส์ 650R มากกว่านะเดี๋ยวพาไปชมนะ เพราะตัว R มันรถปีใหม่นะครับ F มันจะปีลึกแล้วนอกจากถ้า F LED ก็พอมีนะครับ ก็ถ้า F ถ้ามีก็อยู่ช่วงประมาณแสนกว่าบาทแต่ถ้าตัว R ก็อยู่ช่วงประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับอันนี้พูดคร่าวๆแล้วกันเพราะรถผมมีเขานั่งหลายคันนะครับใครสนใจก็ อยากตามราคาก็เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ กล้องถ้ามันวูบวาบต้องขออภัยด้วยนะครับมา เนี่ย CB เนี่ย CB นะครับแสนกว่าบาท ราคาหน้าร้านยังไม่มีโปรโมชั่นยังไม่มีส่วนลดนะครับ 119,000 บาทสำหรับ CB เย่ สวัสดีครับพี่เบนซ์วันนี้มาทันขอนแก่นร้อนมากติดตามมา3ปีเพิ่งทันไลฟ์สดครั้งแรกขอนมากเลยนะครับขอนมากเลยนะครับที่ติดตามกันมานานวันนี้อากาศมันจริงๆผมเรียกอากาศดีนะครับดีที่ยังไม่ละลาย <laughs> โอ้โหมันร้อนตับแลบจริงๆ แต่ตอนนี้ฝนตกค่อยเย็นขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือฝนตกอากาศมันก็จะเขาเรียกว่ามันจะไม่มีฝุ่นนะครับข้อดีของการที่ฝนตกตอนนี้เหมือนแบบอยากให้ฝนตกทุกวันเพราะว่ากรุงเทพนี่ฝุ่นเยอะเหลือเกินไม่มีใครจัดการเลยทั้งสิ้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าพอฝนตกหน่อยก็รู้สึกดีนะว่า มีฝุ่นล้างฝุ่นไปละ KTM ตอนนี้ไม่มีนะครับ automatic มี T-Max นะครับแล้วก็ ดูรถรุ่นไหนอีกนะมาเดี๋ยวผมคอมเมนต์เหมือนผมค้างๆแป๊บนึงนะครับ ถ้าขอแล้วพี่เบนซ์ให้ผมไปเอาเลยอะไรเอ่ยขออะไรเอ่ย ขออะไรเอ่ย แม่ราคา CBR 650F นะครับก็อยู่ช่วงมันแสนถึง200,000ผมมีหลายคันนะครับก็ลองมาเลือกดูว่าสนใจคันไหนอะไรยังไงนะครับฮายาเจน2ฮายาบุสะตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ คุณก๊อฟไกรสอนบอกดีครับดีนะครับ แล้วก็ ทำไมคอมเมนต์ผมมันดูค้างๆแป๊บนึงนะครับขอไปด้วยถ้ามันดูค้างๆนะครับ821ตอนนี้มีนะครับ200,000กว่าบาทนะครับ ทำไมคอมเมนต์ผมมันดูค้างๆ400หน่อย400คือรุ่นไหนเอา400คันไหนครับถ้า Ninja 400ก็มีนะครับอยู่ช่วงประมาณแสนกว่าบาทมี Z 400ก็มีแสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ในบางรุ่นนะครับแล้วก็จัดได้60งวดเหมือนกันสำหรับรถที่อายุไม่เกิน5ปีนะครับที่ดีเจริญยนต์เท่านั้นแย่ ที่ดีเจริญยนต์เท่านั้นใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับ เอ๊ะมันเหมือนมันค้างๆไหม ทำไมผมมันดูค้างๆไงไม่รู้ ทำไมมันดูค้างไปหมดเลยของผมค้างตอนนี้ค้างไหมครับ เม้นใครดูไลฟ์สดอยู่เม้นมาบอกหน่อยว่ามันค้างไหมนะ ผมกำลังงงอยู่ฝนก็ตกนะครับระบบก็มาค้างๆอีกหรือว่าเน็ตมันไม่ดีเอ่ย เกิดอะไรขึ้น Yamaha Bolt ตอนนี้ไม่มีนะครับแต่คอมเมนต์ก็เหมือนขึ้นมาบ้างไม่ขึ้นมาบ้างนะครับ Super Four ตอนนี้ไม่มีนะครับ Super Four ไม่มีอันนี้ก็วนดูหน้าร้านแบบโดยรวมแล้วกันนะครับพามาชมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไม่รู้ระบบมันค้างแล้วนะ R6 300,000 กว่าบาทนะครับแล้วตอนนี้บอกได้ว่ามีโปรโมชั่นดาวต่ำมากๆนี่เริ่มพันกันนิดหน่อยนะบอกดาวต่ำต่ำเผลอๆถ้ามีส่วนลดอีกนี่อาจจะออกรถแบบนิดเดียวจริงๆนะครับ ก็ตกไปพักหนึ่งใช่ไหมผมก็ว่าทำไมมันค้างเป็นช่วงๆนะคนเหมือนหายไปเลยระบบมันเหมือนไงไม่รู้นะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นน่าจะฝนตกแหละพอฝนตกหน่อยเน็ตมันก็จะสัญญาณขาดๆหน่อยนะครับ ใช่ไหม หรือเปล่า เหมือนผมพูดคนเดียวเลย Africa Twin ตอนนี้ก็ฟรีดาวน์นะครับ Africa Twin ก็ฟรีดาวน์เรื่องราคาเดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเดินไปเฉียวอีกทีนึงแล้วกันหรือถ้าดูไม่ทันก็เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์เหมือนเดิมนะครับ ZX6 ประมาณ 200,000 ไอ้200,000 ถึง 300,000 นะครับ คุณอามี่ส่งดาวให้75ดวงนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณอาสาบอกว่าไม่ค้างนะครับ R1 มีนะครับมีไม่ค้างนะครับกลับบ้านไม่ค้างกลับบ้าน แปลว่าอะไรครับ <laughs> โอเคไม่ค้างนะครับ CB 500X CB 500X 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 คุณว่าเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีนะอยู่ไหนวะ ถ้ามีก็ประมาณแสนกว่าบาทนะครับมีเมื่อกี้เหมือนเดินผ่านอยู่คันหนึ่งนะหาไม่เจออยู่จำไม่ได้แล้วตอนนี้รถที่ร้านเยอะมากบอกได้ว่ารถเข้ามาใหม่เพียบนะครับวันนี้เหมือนแบบผมอาจจะเดินสเปซสปาดนิดนึงนะครับ รอชมตระกูล Z หน่อย Z ตอนนี้มีทุกรุ่นยกเว้น Z 800นะครับว่า Z 800มันปีค่อนข้างลึกละอย่าง CB Series S 1000 BMW S 1000ก็มีฟรีดาวนะครับฟรีดาวก็มี R15 ไม่มีนะครับส่งดาวให้แล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณอามี่ แล้วก็ ไม่ค้างไม่ค้างนะโอเค ของผมมันขึ้นอะไรอ่ะมันขึ้นคอมเมนต์ว่าไม่ค้างไม่ค้างแบบค้างๆผมเลยงงว่าสรุปมันค้างหรือไม่ค้างแต่ที่บ้านอาจจะไม่ค้างนะของผมมันน่าจะเป็นที่ระบบผมนิดหน่อยที่มันไม่ค้างไอ้ที่มันค้างๆนะครับ ไปออกรถร้านพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับแม่ไม่ต้องออกก็ขอถ่ายรูปได้แล้วเจอข้างทางสะกิดทักมาถ่ายได้เลยนะครับผมไม่ไอ้นี่ยินดีถ่ายด้วยเสมอนะครับแต่มาที่ร้านอาจจะต้องถ้าจะถ่ายรูปด้วยอาจจะบอกเซลล์นิดนึงนะเพราะว่าผมบางทีผมนั่งอยู่ข้างหลังหรือว่าผมไปออกถ่ายข้างนอกก็ถ้าจะถ่ายรูปกระฉาก backdrop ผมก็นัดกับเซลล์นิดนึงเดี๋ยวผมมาอยู่ standby ให้นะครับสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปด้วยแม่ นี่959มีนะครับคันนี้339,999นะครับเดี๋ยวมีส่วนลดมีอะไรให้อีกนะครับ ไม่ค้างนะแต่ระบบมันดูค้างค้างไงไม่รู้ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เหมือนไลฟ์สดไม่ค่อยต่อเนื่องแล้วมันของผมมันดูค้างๆอ่ะไม่รู้ทำไมแต่ที่บ้านไม่ค้างก็โอเคนะครับที่บ้านไม่ค้างก็โอเคนะครับ แม่ มันดูค้างมากเลย ไม่นะครับแต่เสียงลมแรงฝนแรงใช่ตอนนี้ฝนตกนะครับแต่ตอนนี้ฝนมันเริ่มซาแล้วนะก็ถือว่ายังดังอยู่นะครับถือว่ายังดังอยู่ผมว่าระบบมันมีปัญหาแน่เลยวันนี้โอเคผมขออนุญาตละกันต้องขออภัยจริงๆมันไลฟ์สดได้ไม่นานนะครับวันนี้ก็สำหรับคนที่อยากดูราคาเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มีบิ๊กไบค์ตัวพันที่ฟรีดาวน์หลายรุ่นฟรีดาวน์คือออกรถ0 บาทนะครับและที่ร้านเราไม่มีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ด้วยนะครับสำหรับการจัดไฟแนนซ์ ค่าใช้จ่ายคิดตามจริงไม่มีการชาร์จลูกค้าเพิ่มนะครับเพื่อให้ตัวเลือกที่เหมาะสมดอกเบี้ยที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าร้านแล้วมีไฟแนนซ์ทุกเจ้านะครับแล้วก็จัดได้สูงสุด60งวดแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ในรถหลายๆรุ่นหลายๆคันนะครับขออนุญาตไปก่อนแล้วกันเหมือนระบบวันนี้มันค่อนข้างมีปัญหานะครับต้องขออภัยด้วยที่วันนี้ไลฟ์สดแบบไม่ราบรื่นนะครับและไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ